กรณีที่เราไม่ได้เตรียมเงินสดไปเพื่อที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมในการโอนที่สำนักงานที่ดิน เรามีวิธีการในการจ่ายยังไงกันบ้าง เรามาติดตามกันค่ะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro จากวันนี้นะคะที่ก้อยได้ไปทำการโอนที่ดินให้กับลูกค้าที่สำนักงานที่ดินนะคะ แต่ว่าไม่ได้เตรียมเงินสดไป วิธีการก็คือที่ที่ดินเขาจะรับบัตรเครดิตนะคะ บัตรเครดิตของสำนักงานที่ดินจะรับทุกบัตรเลยยกเว้น Union Pay กับ JCB นะคะ และก็ทุกบัตรจะมีการชาร์จค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1% แต่ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้บัตรเดบิต ซึ่งบัตรเดบิตจะไม่มีการชาร์จ 1% เป็นค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่ก้อยจะฝากไว้ในการใช้บัตรเดบิต เราจะต้องเช็คก่อนว่าวงเงินในการรูดใช้ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะเวลาที่เราไปเปิดบัตรนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้วงเงินอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทค่ะ แต่เวลาที่เรามาจ่ายค่าธรรมเนียมค่าโอน ถ้าอยู่ในหลักแสน เราต้องเช็คก่อนว่าเราสามารถที่จะใช้วงเงินได้ถึง 100,000 บาทไหม อาจจะต้องมีการโทรไปบอกที่ธนาคารก่อนนะคะว่าเปิดวงเงินให้เราก่อนค่ะ อันนี้ทางเจ้าหน้าที่แนะนำก้อยมานะคะว่าวงเงินในการรูดที่จะใช้ในการชำระค่าธรรมเนียมจะแตกต่างกับวงเงินที่เราไปกด ATM นะคะ ซึ่งวงเงินดังกล่าวจะเป็นคนละวงเงินกัน ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเกิดปัญหาว่ารอคิวนาน เพราะว่าคิวที่สำนักงานที่ดินค่อนข้างยาวนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องเช็ควงเงินเราให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการรูดค่าใช้จ่ายในการโอนค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ นอกจากเราชำระเป็นบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตได้แล้ว เราสามารถที่จะจ่ายเป็น QR Code ได้ค่ะ แต่ในส่วนของ QR Code ธนาคารกรุงศรีอยุธยายังไม่รับนะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 1 เมษายน 2564 ค่ะ นอกนั้นสามารถที่จะจ่าย QR Code ได้ทุกธนาคารเลยค่ะ แต่ก็มีข้อดีข้อเสียสำหรับการจ่าย QR Code นะคะ เกิดสมมุติว่าเวลาที่เราโอนนะคะ มีปัญหาว่ายกเลิกการโอน หรือการโอนเกิดเป็นโมฆะ หรือมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในการโอนทำให้มีการยกเลิก การที่จะได้เงินคืนจาก QR Code ก็จะต้องใช้เวลา 15 วันในการที่จะรอหลังจากที่เราแจ้งธนาคารไปแล้วค่ะ ซึ่งจะทำให้การที่เราจะได้เงินคืนจากการชำระเงินช้ากว่าการจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยบัตรเครดิตและก็บัตรเดบิตนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะก็สะดวกสบายไม่จำเป็นที่จะต้องพกเงินสดไปเยอะๆ เพื่อที่จะถือไปชำระค่าธรรมเนียมนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้บัตรเครดิตได้ แต่ว่าก็เสียค่าธรรมเนียมแค่เพียง 1% เท่านั้นนะคะ หรือใช้บัตรเดบิตก็ได้ แต่เราก็ต้องเช็ควงเงินเราก่อนนะคะ หรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือ QR Code เลยค่ะ ง่ายๆสะดวกสบาย ก้อยหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกพกเงินสดไปเยอะๆ ถ้าอยากรู้ข้อมูลดีๆ แบบนี้อย่าลืมติดตาม KoyMyPropertyPro ได้ในทุกๆสัปดาห์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ